Rune มีกี่สายครับ infinity <laughs> เอาจริงป่ะตั้งแต่เมืองเมืองแรกเมืองสองเมืองสามเมืองสี่แม่ง rune ไม่เหมือนกันสักเมืองเลย rune ไม่เหมือนกันไม่พออ่ะผมให้ดูนะ rune ไม่เหมือนกันไม่พอแม่งยังเสือกหันหน้า rune คนละทางอีกเซตเหมือนกันได้มึงโคตรเจ๋งเลยนะหน้าสัมผัส rune หันกันคนละทางโอ้โหยากอะจะเหมือนกันยากอะจริงๆเคยเห็นรุ่นพี่ในร้านเกมเล่นแต่ก่อน item อย่างแพงเกเกเกมเพิ่งออกเมื่อวานเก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 มนี้ใช่ไหมมันมันมันเพิ่งออกเมื่อวานอ่านี่แหละครับระบบที่ทำให้สายเติมก็อดเอาจริงดวงแต่ถ้าสายเติมอ่ะมันจะหมุนได้เรื่อยๆไงมันจะหมุนหน้าสัมผัสได้เรื่อยๆลิงก์ยังไงบ้างครับ skill ใช่ไหมนี่นี่เนี่ยคนคนถามเนี่ยคนที่เข้าใจคนที่เล่นเนี่ยเขาจะถามมันลิงก์ยังไง skill นี่คือคนที่เล่นไงมันจะเข้าใจเออคนที่ไม่เล่นมันจะไม่เข้าใจเว้ยมันจะไม่รู้ความจริงบิวไปดูตามไอ้พวกแอปแดงก็ได้เออมีคนเล่นหลายบิวอยู่ตอน closed beta คือไอ้เกมบ้าเนี่ยตอน closed beta ผมไม่ได้สนใจแม่งเลยผมนึกว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆ POE คล้ายๆ Diablo แบบพอคิดไปคิดมาเออ POE มือถือก็ยังไม่ออก Diablo มือถือแม่งก็แดกตังโผล่มาก็ต้องไปซื้อไอ้ซื้อ gem ลงดันเขาเรียกอะไรนะลืมละ Chaos Rift เออต้องไปซื้อของลง Rift ไม่งั้นก็ไม่ได้ของเท Diablo ไปเลยแม่งเล่นในไหนครับอ่าผมเล่นในมือถือครับสนใจสายกายภาพไหมพี่อุ้ยผมยังบิ้วไม่ไปเลยเมื่อวานผมว่าจะเล่นสายธนูเออแต่แบบดูไปดูมาทำไมสายเวทมันแบบกว้างๆสายธนูรัวสายเวทกว้างๆเออผมว่าสายเวทมันกว้างกว่าดูตั้งแต่คาบาวเอ็มพี่เลือกเล่นอ่าผมไม่ได้ตามคาบาวเอ็มตอนนี้คือการเอาเงินเอาเงินเข้าฟาดกันจริงๆนะอยากเล่นง่ายๆอ่าแนะนำพิษกับไฟเหรอผมต้องไปดูบิวก่อนอ่ะเฮ้ยไปดูบอร์ดแรงด้วยเหรอมีก๊อปก๊อปลิงก์ก๊อปก๊อปชาวบ้านได้ใช่ไหมบอร์ดแรงบอร์ดแรงอยู่ไหนวะแป๊บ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 นี่เหรอบอร์ดบอร์ดที่เป็นรูปบอร์ดอย่างนี้เหรอรับสมัครอันดับนี่ใช่ไหมบอร์ดลิงก์อันดับกดดูดูตัวละครเพิ่มเพื่อนดูตัวละครนี้ใช่ไหมเฮ้ยแม่งเท่สายอะไรวะเนี่ยเออดูได้นี่หว่ากราบขอบคุณงามด้วยครับผมสำหรับแนวทางพิษสายฟ้าโอเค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 โอ้มึงหกสองกันแล้วเหรอเนี่ยเปย์เพื่อความซื้อสะดวกสบายใช่ครับเหมือนคาบาไอไม่ใช่เหมือนอ่าเหมือน Black Desert Mobile อ่ะเราเปย์เพื่อซื้อความสะดวกสบายเช่นขนาดกระเป๋าช่องในการวิจัยซื้อความสะดวกสบายเกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมครับผมยังไม่เติมสักบาทเลยครับผม Pay to win ไหมตอนนี้ผมไม่ให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันแค่เติมเอาความสะดวกสบายผมไม่รู้ว่า late game ไปมันจะมันจะให้เติมอะไรหรือเปล่าเพราะว่าผมก็อยู่กลางเกมผมเพิ่งโหลดเมื่อวานเปิดนานยังครับเปิดเมื่อวานเนี่ยครับไม่เติมรอดป่ะอดใจไหวป่ะวะไม่ขยายกระเป๋าไม่อะไรพวกนี้ถ้าอดใจไหวก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกอะอดใจไหวหรือเปล่าถ้าอดใจไหวอะไม่ต้องเติมผมพูดอย่างเงี้ยทุกเกมแล้วผมก็ไปตายกับอะไรไปตายกับแฟชั่นทุกเกมเกมไหนที่บอกผมบอกไม่เติมเหมือนเหมือน Diablo โอ้ย Diablo เล่นไปอย่างนี้เนี่ยไม่เติมหรอกโอ้โหโดนชุดกระดูกไปเท่าไหร่เจ็ดร้อย อาร์ วี เอ่อ skill Dimension Breaker มาเอ้ยไม่โดนหรอก <laughs> หมดไวโอเลตไปเท่าไหร่ห้าพันห้าเดี๋ยวบ้าตายต้องมีโหลดภายในเกมขนาดเท่าไหร่ครับ สี่จุดแปด กิกครับรวมรวมรวมแล้ว สี่จุดแปด กิกรูปแบบการเล่นเป็นยังไงครับ POE บวก Diablo POE บวก Diablo skill เป็นอ่า skill เป็นการเอาเม็ด skill มาใส่ในช่อง skill เราเสร็จแล้วดึง skill นั้นมาใช้พี่เบลิเฟอร์สวัสดีฉีกถุงเลยวันนี้นี่เราอยู่ในเกมเกมชื่ออะไรนะ Un October เอ้ย Un November เอ้ย UNDECEMBER เอ้ยถูกแล้วได้ปะขายปะ <laughs> มีสายอะไรให้เลือกบ้างครับอาสายและหลักหลักๆแล้วมีสามสายครับ คือเกมนี้มันจะแบ่งเป็นสามสาย สายตีใกล้ สายตีไกล แล้วก็สายเวท อ่า แล้วนอกนั้นน่ะ มันจะแบ่งได้อีกเป็นสายยิบย่อยเป็นสิบยี่สิบสายเลยครับ อยู่ที่ว่าเราอยากเล่นแบบไหน เออ จะเป็นสายผสมอ่าไฟฟ้าผสมน้ำแข็ง ไฟผสม toxic อะไรประมาณนี้ครับ ผมเล่นใน iPad จอยเล่นได้ไหมครับ เออว่ะ ผมยังไม่เคยต่อจอยเลยแป๊บหนึ่งนะมันต่อจอยได้ป่าวะ ดูก่อนนะดูก่อนนะ ถ้าต่อจอยได้เลยผมสบายเลยเนี่ย เออ พูดมีเหตุผล ลองเดี๋ยวผมลองให้ เดี๋ยวผมลองให้ เมื่อกี้มีคนถามว่าต่อจอยได้ไหมเอ่อจอย พี สี่ จอยจอย Xbox แล้วกัน เอ้ย ผมบอกนะ ตอนนี้ใครอัพ iPad เป็นเวอร์ชั่น สิบหก ใช่ไหม iOS สิบหก ต่อจอย Nintendo Switch ได้แล้วนะครับ เชื่อมต่ออยู่ เฮ้ย เฮ้ย ของโคตรดี ไปแล้วสบายกูแล้วมึง <laughs> กราบขอบพระคุณด้วยครับผมสำหรับคนที่บอกว่าจอยเล่นได้หรือเปล่า <laughs> ใครมันพูดเมื่อกี้ ใครมันพูดนะ เฮ้ยคุณขอบคุณเขาเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ใครพูดจอยคนแรกวะ very good โอ้สบายแล้วผมทำไม สามจุดแปด อ่าเองพี่ในพีโตต่ำมันน่าจะต่ำกว่านั้นอีกครับ ไปอ่านข้อความดูคนที่ให้หนึ่งดาวสองดาว โหลดไม่ได้ครับ จอดำครับ เข้าเกมไม่ได้ครับ เด้งครับ เออ เป็นมาอย่างนั้นเลยครับ คุณต้องไปลองอ่าน โหลดไม่ได้ เล่นไม่ได้ เกมห่วยหนึ่งดาวไปเลย เครื่องตัวเองเงี้ยแบบ พิมพ์มาไม่ดูเครื่องตัวเองเลยอะจะดำเนินการ patch เซิร์ฟเวอร์ในไม่ช้า เซิร์ฟเวอร์อาจทำให้เกมหยุดชะงักชั่วคราว คือมึงจะดีดตัวกูออกแล้วใช่ไหมเนี่ย iPhone หกนี่ให้หนึ่งดาว ประมาณนั้นเนี่ยครับ แบบหาคอมเมนต์ยากนะประมาณว่าโอ้เกมเกมห่วยผมเข้าไประบบนี้ระบบอันนี้ไม่ดี ระบบไอ้นู่นไม่ดี เออ ไม่มีระบบไอ้นู่นไม่มีระบบไอ้นี่ ไม่มีนะ หนึ่งดาวส่วนมากโหลดไม่ได้ครับ เกมค้างครับหน้าจอดำครับจะเปิดเชื่อมกับ พี ซี ไหมครับ ไม่แน่ใจเห็นเขา พี ซี แยกเซิร์ฟอยู่ตอนนี้ใช่ไหมเขาจะดีดเราออกจากนี้แล้วครับเขาจะดีดเราออกจากอ้าวเกือบแข็งเขาจะดีดเราออกจากเซิร์ฟแล้วอ่ะเล่นจนเซิร์ฟปิดแล้วกันเนาะเล่นจนเซิร์ฟปิดผมจะได้ไปกินข้าวทำไมผมเป็นภาษาอังกฤษนั่งอ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษปรับเป็นภาษาไทยสิตั้งค่ามันน่าจะบอกว่า setting ครับ setting แล้วไปแท็บ account บัญชีน่าน่าจะ account ครับแล้วก็เปลี่ยนภาษาเนี่ยครับ language ทำไมผมอะไรนะเกม พี ซี เหรอครับอ่าเกมมือถือครับผมโทรศัพท์ผม หกพัน บาทไม่กล้าโหลดแบบนี้เลยมันเล่นภาพต่ำได้คุณไม่จำเป็นว่าไปปรับกราฟิกสูงอะไรมากมายมันปรับภาพต่ำได้ผมอยากไปเล่นสายไฟกับสายพิษเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ข้างหน้าเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะไลฟ์เป็นอีกเกมหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ข้างหน้าเดี๋ยวผมเอาว้าวเอาพิษมาเอาไฟกับพิษมาให้ดู เปิดพร้อมกันเลย iOS Android แล้วก็ พี ซี เปิดพร้อมกันเลยครับผมชื่อเกมอะไรอะพี่แล้วก็ตอบไปเลย UnOctober เอ้ย UNNovember เอ้ย UNDECEMBER เอ้ยถูกแล้ว